ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Roblox Map Evade นะครับผม ถ้าที่ผมรู้มา map นี้จะเป็น map หนี Nextbot นะครับ Nextbot ก็คืออ่าเป็นรูปภาพที่เคลื่อนที่ได้นะครับผม แล้วมันก็จะพุ่งมาโจมตีเรา เราต้องวิ่งหนีมันให้รอดนะครับผม ก็แบบนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นรอบแรกนี่แหละ เป็นยังไงกันนั้นก็ไปดูกันเลยไป โอ้ น่าสงสารเหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้ผมก็กดเข้ามาที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหมือนจะเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ เราต้องทำอะไรเนี่ย หืม เหมือนเราจะออกมาข้างนอกนะผม เฮ้ย เจอเพื่อนเป็นไร เอ้ย นี่นั่นไงพวก Nextbot นะผม มันจะมานั่นนั่นน่ะ เราเราต้องวิ่งหนีใช่ไหมโอเค โอเค โอเค วิ่งแล้ววิ่ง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  เออเรียบร้อยนะผม โอ้โห นี่อันนี้กำลังช่วยอยู่ใช่ไหมนี่ไงช่วยละ แล้วเราเอ้ยเอ้ยทำไมทำไมหน้าจอมันสั่นๆ <laughs> ทำไมทำไมอยู่ดีสั่นๆเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แต่วิ่งหนีไปก่อน วิ่งหนีคือทางรอด อ้าว จอสว่างนะผม มาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ มันขึ้นอะไรมา ขึ้นลิฟต์เหรอ อันนี้ อันนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นลิฟต์นะ โอเค ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ได้ยินเสียง โอ้โห เออ โอ้โห อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ฮะ โอเค ตอนนี้มีคนจับคอผมวิ่งไปแล้วผม <laughs> เพื่อนจับคอเราทำไม โอเค เพื่อนมาชุบอีกแล้ว โอเค เรียบร้อย เรา เราเก็บอะไรอ่ะ มันเป็นซองจดหมายสักอย่างนั่นแหละแต่ตอนเนี้ยที่เรารู้คือวิ่งไปก่อน วิ่งไปไหนได้วิ่งไปก่อนเลย มีคนเจ็บอยู่ตรงนั้นนะผม เป็นตายเหรอ มีใครล้มอยู่ตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวเราต้องขึ้นบันไดไปช่วยนะผม นี่มาแล้วเพื่อน ชุบใช่ไหม กด E เพื่อชุบ นี่ได้แล้วเพื่อน โอเค นี่นี่มีมีคนหนึ่งคนนี้คนนี้กำลังช่วยนะ บึ๊บ เฮ้ย ใครอะตัวอะไรมา เหมือนเหมือนมีมอนมาแล้วมอนมามอนมา นี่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 มันอยู่ไหนอะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเร็วเอาเร็ว ตัวอะไรมาเนี่ย ตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ย กระโดดข้ามเมียว ต้องรีบหนีอู้เอาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วกระโดดข้าม เรือโดดข้ามมันจะได้ไม่รู้ เดี๋ยว นี่นี่นี่อะไร เอ้ากด E ไม่ทัน อะไรมา อุ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อน เรียบร้อยเพื่อนโดนไปแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเรียบร้อยนะผมชนะแล้ว เฮ้ยกด F เอ่อถือไฟฉายได้นะเนี่ย โอเคมันอาจจะด่านมืดก็ได้อาจจะมีด่านมืดก็ได้เพราะว่ามีไฟฉายไง อ่ามันมาแล้วผมพวกมอนมาแล้ว มาดิ เราต้องวิ่งหนี เอาแล้วไกลเร็วไกลเร็ว หนีตามตามเพื่อนไปคืนนี้เหรอ ไม่เอาจูกจูก เออ กระโดดข้ามกระบองเพชรไปก่อนอุ้ย อุ้ยมันตามมาใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหอุ้ยขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นตรงนี้ก่อน โอเค อุ้ย เอาสวยแล้วไงมาตรงนี้พอดี เฮ้ย เพื่อนเอาไปแล้วโอ้คนนี้เออเรียบร้อย เออเรียบร้อย เจ้าไปเหมือนมี shop ด้วยแฮะ shop อะไรอ่ะอ๋อเป็นการซื้อ พวกของแต่งนะผมนี่เรามีอยู่สิบอันพอดีเนี่ยเราซื้อนี้ได้นะผมจัดมาเลยนี่นี่ไม่มีเลยเหรออ้าวแล้วเราซื้อมาทำไมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเรามาสนกันที่ item shop ดีกว่าเวลาน่าจะบอกเวลาจบใช่ไหมว่าจะจบตอนไหนก็น่าจะดีนะ เราซื้อมาสักอันหนึ่งดีกว่านี่ ซื้อมาละ audio อันนี้เป็นโคล่านะผม เพิ่ม speed อ่าดีเลยเพิ่ม speed อันนี้เราซื้อมาสอง สองป่องเลยนะผมโอเค ตอนนี้เวลาหมดแล้วโอ้โอ้มีมีป๊อปแคทมาแล้วตอนนี้มีป๊อปแคทมา โอเคอุ้ยอะไรอะ เปิดไฟฉายก่อนนะผมอันนี้คืออะไรเอ่อเลขสองเลขหนึ่งคืออะไรเนี่ย เลขสองอุ้ยแต่แต่ตอนนี้หนีก่อนอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปสนเลขสองเลขหนึ่งเลขสองคืออ๋อกดใช้ของครับผม เรามีโคล่าแล้วเดี๋ยว ถ้ามันมาใกล้เราจะกดใช้เพื่อเพิ่ม speed แล้วก็หนีมันเนาะ อันนี้อยู่ไหนอยู่นู่นแล้ว มองไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ยมันมาแล้วกินโค้กกินโคล่าแล้วผมไปวิ่งเร็วขึ้นไหมเนี่ย เร็วขึ้นนะอือหือมาเร็วไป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 เร็วโอ้โหโค้กดีนะผมช่วยเพิ่ม speed ได้ดีมากเลย มันไม่ตามเราเนี่ยมันตามแต่เพื่อนนะผม งั้นเราก็สบายเลยดิแล้วก็ดูเพื่อนเพื่อนตายทีละคน <laughs> เฮ้ยแต่ไม่ได้ดิมันมีคนล้ม เราต้องไปช่วย เราต้องไปช่วยเพื่อนล้มนะผมเนี่ยเพื่อนล้มตรงนั้นอะ เราต้องไปช่วยเพื่อน นั่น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 อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อุ้ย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 ไม่ได้การละไม่ได้การละกินโคลากินโคลากินโคลาโอ้ตามมาใหญ่เลย เดี๋ยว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 โอ้เพื่อนอย่าไปทางนั้นเพื่อนมันตามมาอยู่นั่นน่ะมันมาอยู่นั่นน่ะ โอ้ขึ้นมาก่อนนะตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นมาตรงนี้ก่อนใครหลับอยู่ตรงนั้นนะ อุ้ยมันขึ้นมาแล้วเออเรียบร้อยเพื่อน <laughs> โดนกันหมดเลย <laughs> เอาเพื่อนเบรกไปแล้วขอบคุณเออ เรียบร้อยนะผมเจ้าข่าวแล้วแต่ว่า หมด อันนี้ใช่ไหมหมดรอบแล้ว โอเคขึ้นรอบใหม่นะผมเราก็ได้ตังมา โอเคก็สำหรับ Evade ในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมมีเทคนิคอะไรก็บอกผมได้หรือว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกได้นะผมเจอกันบ๊ายบาย